ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ The Sim freeplay ค่ะ ตอนนี้นะคะปั่นนะคะได้คิดซีรีส์ใหม่แล้วนะ โอเคค่ะปั่นนะคะคิดซีรีส์ได้แล้วนะ ก็คือซีรีส์เอลซ่านะคะ ที่ปั่นกำลังจะทำเนี่ยแหละเนาะ นี่นะคะเป็นวังนะคะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะคะเป็นวัง ที่เอลซ่าสร้างเนาะ แต่สมมุติว่าเอลซ่าสร้างแล้วกันนะ เพราะว่าเออ quest ปราสาทน้ำแข็งมันไม่ขึ้นให้ปั่นน่ะ อืม ก็เลยต้องเอาแบบนี้ไปก่อนน่ะเนาะ โอเค มารีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ พอเข้าวังมานะคะ ก็จะเป็น เออรูปม้ายูนิคอร์น รูปม้ายูนิคอร์น แล้วก็นาฬิกาเรือนใหญ่เนาะ แล้วก็แบบมีโทรศัพท์ อันนี้จะเป็นที่ที่ เออเป็นแบบแขกนั่งอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ชั้นบนนะคะ นี้เป็นบันไดขึ้นชั้นบนนะ แบบชั้นบนก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นห้องทำงานของเอลซ่าค่ะ แล้วก็แบบที่ออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ แล้วก็เป็นห้องครัวเนาะ ซึ่งกำลังทานอาหารกันอยู่นะคะ นี่คนเสื้อเขียวนี่อันนานะ ชุดเขียว ส่วนคนเสื้อฟ้าเอลซ่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ชั้นบนก็จะเป็นชั้นบนนะคะ ห้องแรกจะเป็นห้องของเอลซ่าค่ะ ห้องสองจะเป็นห้องของอันนาเนาะ อืม ก็จะมีทั้งหมดสามชั้นค่ะ ต่อไปตรงนี้นะคะจะเป็น เออสไลเดอร์แบบสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบพักผ่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นบ่อน้ำร้อนค่ะ อันนี้ปั่นสร้างเองหมดเลยนะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาพากกันดีกว่าเนาะ เล่นกัน นี่พี่เอลซ่า อาหารของพี่เนี่ยอร่อยมากเลยนะ อยู่แล้วจ้า ก็ เออพ่อของ พ่อของอันนาแล้วก็เอลซ่าได้เสียไปแล้วเนาะ แม่ด้วยเนาะ เนื่องจากเกิดอะไรอะเรือล่ม เออ เท่าที่ปั่นดูในการ์ตูนมานะ อ้าว เอาไปทิ้งที่ไหนอะอ๋อ ปั่นลืมซื้อซิงค์ล้างจานให้ เออ ลืมเลยอะอ้าว ค้าง อ้าย อ้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ คือเผลอกดเข้าไปอ่ะ ขอโทษจริงๆ แป๊บนึงนะ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษค่ะ เมื่อกี้ขอเผลอไป เผลอไปโดนปุ่มออกอ่ะ อืมกดเร็วสิกดช้าจัง โอเค โอเคได้ละ โอเคค่ะ เมื่อกี้ขอโทษนะ ก็แบบสระว่ายน้ำเนาะ อืม
จะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวละ
ก็ประมาณนี้เลยเนาะ
ข้าว ฮะ
เดี๋ยวให้มาคุยกันก่อน
เหลือหมูเหลือไก่เหลือตับ
ก่อนได้เสร็จแล้วกวนก็ขออภัยด้วยนะ
ขาดแต่ลูกชิ้นอย่างเดียว มันไม่มีลูกชิ้นอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซื้ออะไร ฮะ
คุยกันหน่อย คือทั้งสองคนน่ะยังแบบ
ซื้อบะหมี่มาถุงได้ไหมดูร้านตรงไหนเอ้ยมีในในในโลตัสมันมีปะวะ
ยังไงอะเพิ่งรู้จักกันเอง
ลองเข้าไปดูโลตัสดูพี่ บะหมี่เหลือก้อนเดียวเอง ไม่ไปอะ
โอเค skip เลยจะได้แบบเพิ่มความสัมพันธ์
โลตัสเนี่ยถ้ามีก็มีโลตัสเนี่ยบะหมี่อะถ้าข้างนอกไม่เปิดขาย
โอเค คุยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ good friend โอเค ได้แล้ว โอเค จบ
บะหมี่มาทำบะหมี่แห้ง
อันนาไปยิมอาราบิกดีกว่า ตอนนี้นะคะ อันนายิมอาราบิก เลเวลสี่แล้วนะ
ถ้าถ้าไม่มีก็เอาวุ้นเส้นแห้งมาถุงบีมกินวุ้นเส้นก็ได้
มา
เออถ้าไม่มีบะหมี่ก็เอาวุ้นเส้นมา
เอลซ่า เอลซ่ามาทำงานไหมทำงานก็ต้องมีกระดานนะเนาะ ไม่เอาดีกว่าให้ ปั่นจักรยาน
ไม่มีก็เอาวุ้นเส้นนะถ้าไม่มีบะหมี่
เออ ก็ part แรกปั่นก็ไม่รู้เหมือนเดิมค่ะว่าจะเล่นอะไรเนาะ อืม แต่ว่าปั่นบอกไว้ก่อนนะว่าปั่นจะไม่เน้นนะคะ ให้น้องเขาใส่ชุดแบบ เออ ชุด อะไรอะ ชุดเจ้าหญิงนะ ถ้าไม่อย่างนั้นปั่นคงเล่นไม่สนุกแน่ๆเลยอะ นี่คือทรงผมนะคะที่อันนาถอดออกมาเนาะ อืม ก็จะทรงแบบนี้เลย อยากดูเอลซ่าไหม เดี๋ยวให้ดูเอลซ่าทรงผมถอดออกมาจะเป็นยังไง โอ้ยมีใครเห็นไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอา เดี๋ยว เอลซ่ายิ้มอาราบิกบ้างดิ นี่นะคะ ทรงผมเอลซ่าที่เอลซ่าถอดออกมาก็จะเป็น แบบนี้เลย เหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ แต่ว่าการ์ตูนเขาอาจจะยาวกว่าเนาะ อืม อันนาปั่นจักรยานผัดกันเล่น เอลซ่าก็เพิ่งยิ้มอาราบิกครั้งแรกอะ่ะ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ โอเคค่ะทุกคนก็ เออ part นี้นะคะ ก็แค่มารีวิวปราสาทน้ำแข็งเนาะ อืม ถ้าใครชอบนะคะ คลิปนี้สั้นนิดนึงนะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe ให้ปั่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย